ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกๆ ท่านครับ เราอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม บ่าวมีเดี๋ยวนี้เปลี่ยนหัวอาหารนั่นล่ะ เพราะว่าตอนแรกบ่าวดีบอกว่าเป็นหัวอาหารหมูแรกรุ่น มันสอบละ 580 บาทนี่ ไปถามอีกทีหนึ่ง ซื้อมาหกสอบเหรอ หมายถึงเบิดหกสอบแล้ว บ่าวดีบอกว่ามันเป็นหัวอาหารหมูรุ่นว่าซั่น มันบ่ค่อยกินพี่น้อง มันบ่ค่อยกิน เอ้า พรานลี่มาแต่ไสครับ
มาหาเบิ่งหมอกต้อนกขุม
เอ๊ะ
หาหมอกต้อนกขุม
โอ้ย มาต่ออยู่นี่บ่
บ่ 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 คางานอยู่
โอ้ คางานอยู่เนาะครับเนาะ พรานลี่เทพปลาไหลของเฮาพี่น้องผม เทพปลาไหลของเฮา เอา เฮามาเบิ่ง เพื่อเป็นการพิสูจน์บอกว่าบ่าวมีบ่ได้ตั๋วเนี่ย การเปลี่ยนอาหารคุณโตโนเนมก็บอกอยู่เด้อ คันเบิ่งอยู่กะ เนี่ยมันก็ใหญ่พี่น้อง อ้วนพีดี แต่ว่าประเด็นสำคัญคือเนี่ย อาหารมันยังหลายนั่นนะ บ่าวมีเฮาก็เปลี่ยนได้ประมาณ 5 มื้อครับ นี่เปลี่ยนได้ 5 มื้อ นี่ละหนู เอ๊ะ สงสัย สงสัย เดี๋ยวเบิ่งบ่อนี่ก่อน อยู่บ่ บ่อนี่ว่าง เตรียมไว้ถ้าเอาหนูอยู่ อันนี้ยังบ่ อันนี้มันกินอยู่เด้พี่น้องนี่ หนูน้อยนี่มันพร้อมกินอยู่นี่ ห้าตัวนี่ อันนี้ว่าสิเฮ็ดหนูเนื้อ บาดนี้ก็เลยโตนเด้บาดนี้ คันหนูเนื้อสำหรับบ่าวดีก็ว่ามันขายได้แหละ ซุ่มโครงหางใหญ่ๆ นะ ตัวละ 100 แต่บ่าวมีย่านว่ามันตัวน้อย ย่านว่าตัวน้อยตัวใดน่ะนะ เอา เดี๋ยวบ่าวมี โอ้ย บักเอฟใหญ่นี่ นี่บ่าวมีเอาไปขายตัวละ 100 มาแล้วเด้นี่ ตัวใหญ่บักโลกว่านี่ เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดแล้วพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันขาดทุน เฮ็ดเอาฮากับเอาจริงนี่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คู่หนึ่ง อันนี้ก็คู่หนึ่ง คิดว่ามีลูกแท้ล่ะนี่ เดาบ่ผิดดอก น่าจะเป็นตัวแม่หรือเป็นตัวผู้อยู่บ่พี่น้อง ใส่กับบักเอฟใหญ่ อุ้ย อุ้ย ออกอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อง โคตรโชคดีเลยอ่ะ เอ้า เฮ้ย หนูนี่มันออกลูกไวปานนี้บ่เย็น ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมียูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง <laughs> เซอร์ไพรส์ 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 หนูหางกุ่นขาขาด แต่ว่าคูณลูกคูณคำพี่น้องเอ้ย แต่ออกมามีหนูตัวนี้แหละที่บ่าวมีมีความรู้สึกได้เลยว่า ออกลูกสองชุดแล้วก็บ่ผิดหวัง โอ้ลูกคือลูกซ้ำนี่สมแสดงว่าจับปล่อยได้แล้วเด้นี่แม่นบ่พี่น้อง นี่ลูกแดงๆอยู่นี่บ่หวงลูก เอาบอกได้เลยครับว่าบ่หวงลูก แดงจึ้งครึ่งอยู่นี่พี่น้อง ว้าว โอ้อยู่นำกันได้แสดงว่าบ้ามีสิเลี้ยงร่วมเลยครับเป็นแนวนี่จักตัวพี่น้องผม จักตัวพี่น้องผม จักตัว1 2 3 4 5 6ตัวพี่น้อง6ตัวเคียงๆเที่ยวก้อน4ตัวถือว่าหมานเนาะครับเนาะถือว่าหมานว่าคำว่าคูณเอา อันหมูนี่เดี๋ยวบ่ออกให้แน่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยตัวอื่นคือบ่ออกว่ะ มันมีคำมีคูณอยู่ตัวเดียวบ่พี่น้อง แสดงว่าต้องแยกดินี่ นี่แม่นี่ออกตัวเดียวนี่นี่พอพันธุ์หลักบ้ามีว่าอยากเอามาให้มันออกหลายๆตัวเนี่ยนี่ เป็นพอพันธุ์หลัก ตัวนั้นแยกได้แล้วนั่น เดี๋ยวบ้ามีจะไปแยก แต่ว่าจับแยกยากยากพี่น้องเอ้ย อ่ะคู่นี่บ่ออกเลยบ่คู่นี่ คู่นี้ก็บ่ทันมีลูก คู่นี้ก็บ่ทันมีลูกพี่น้อง มันตัวผู้คือกันอยู่บ่บ่มีว่าตัวแม่เด้นี่ นี่ตัวผู้น่าสิแม่นตัวนี้ แม่นอยู่ดอกเอ้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บ่ว่ากัน โอ้ยได้แล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ่งบ่าวมีให้อาหาร ฝนก็ตกคุมื้อพี่น้องเอาบ่ได้ต้มบ่ได้ตัวบ่ได้ว่ากันนะครับสิว่าฝนตกหน่อยตกหลายบ่าวมีบอกเลยนี่ฟ้าแนวนี้ ตกคุมื้อ แล้วให้ชาวนาอยู่จังได บ่าวมีสิตกกามื้ออื่นนะครับเด้อมื้ออื่นจังสิตกกา แล้วก็ถ้าพูดละอีกเป็นเดือนจังได้ดำเอามาเบิ่งชีวิตหนูของบ่าวมีบ่าวมีขอให้อาหารหนูเบิ่งตัวใดกัดบ่กัดตัวใดเป็นจังไดที่เพิ่งสุดท้ายของบ่าวมีของรายได้ บ่าวมีนั่นล่ะเพิ่นก็สั่งอยู่2-3ตัวจักบ่าวมีสิเอาหนูตัวใดให้ คันคั่วไปเพิ่นได้ก็ได้300อยู่มื้อนี้แต่ว่า มันสิขาดทุนเฮาบ่มันต้องเอาหนูใหญ่หนูใดไปจังซี่นะครับตัวละกิโลจังซี่ เพราะเขาขายโลละ200คันบ่าวมีเอาตัวละกิโลไปก็ตัวละ100นั่นนะต้องบอกเพิ่นไหม ปรับปรุงไหมบอกเพิ่นไหม ว่าจังได อ่ะมาเบิ่งกันครับมาเบิ่งการทำงานของบ่าวมีเด้อครับเด้อบาดนี้ ครับพี่น้องผมสายแน่อย่าว่ากันเด้อครับเด้อวิดีโอมันอาจสิลั่นยาวแต่ว่ากะให้เบิ่งชีวิตหนูไปนำบ่าวมี บ่แน่ใจว่าคันบ่าวมีเว้าไกลๆนี่เสียงสิได้ยินบ่เพราะว่าระบบลำโพงครับ กล้องมันบ่ดีอยู่แล้วเดี๋ยวจังได๋เฮาก็มาวัดกันคลิปนี้แหละกันพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี YouTube ช่องอีสานบ้านเวได้ยินบ่ครับพี่น้องผมคำว่าได้ยินก็อย่าว่ากันเริ่มการเจียหนู ความสิเบิดละอาหาร นี่แหละครับอาหารได้เปลี่ยนคู่มือเพิ่นบอกว่า อาทิตย์หนึ่ง มันจังสิเรื่องอาหารไหมว่าซั่นเดี๋ยวเอามาลองเบิ่งกัน เขาต้องทำความสะอาดบ่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยปากบ่อจังเสีย ก็เอามือเช็ดออกลูบออกมีใยแมงมุมยุ่งที่เขาก็ปัดออก ก็เป็นเพื่อความสะอาดของบ่อเฮาเผอิญว่าถ้าเทียมี FC มาหรือว่า ผู้เพิ่นอยากมาเบิ่งบ่อเฮา เพิ่นก็สิมั่นใจในระดับหนึ่งว่า บ่อเฮาว่าเป็นหยังสะอาดดีจังซี่นะครับก็แล้วแต่ผู้ไอ้นี่แหละครับบ้ามีเป็นคน สไตล์นี้ นี่ครับ สไตล์การให้อาหารบ้ามี่แนะนำมาได้เด้อครับเด้อ บ้ามี่สิให้เต็มปุกเลยครับ บ้ามี่สิให้เต็มปุกเลยพี่เอาไว้สองมือหลายอยู่ดิต่อหนู3-4ตัว มันคือกินเบิดบ้ามี่งงมาก ไปถอยไป คือมีแม่เดียวที่ออกลูกค้ำคูณพี่น้องกลับกลายเป็นหนูพิการ อันหนูสมบูรณ์สมบูรณ์ที่จับใส่กันบ่ออกลูกบ่ผสมพันธุ์เลย ไปถอยไป ลงตัวก็เฮ็ดสกปรกแบบนี้ครับนี่ ลงตัวก็สกปรกมากก็คือทับอาหารถิ่ม เขี่ยอาหารใส่ขี้ใส่ได้เดี๋ยว เจอ สิเต็มตลอด บ่าวมีเป็นคนขี้ในตวนครับ คันเนี่ย ถ้าใส่หน่อยบ่าวมีก็ย้านมันบ่อิ่ม แต่ว่ามันเบิดไวครับ ตัวดื้อก็ดื้อดื้อ มาโดดใส่เห็นหยัง ขี้ข้าเบิดกูโตอยู่เย็น นี่ครับ การกินอาหารเราสกปรกแนวนี่จักว่ามีสิเอาไว้จังได ก็คือต้องเปลี่ยนอาหารไปเบิดเนี่ยมันเฮ็ดสกปรกจังเสีย คือกุ้มใจหมอนี่แล้วมันเปลืองอาหาร กันสกปรกแน่เฮามันเลยตน เปลี่ยนอาหารที่มันซื่อๆ แค่อายุ3ตัวเด้นี่ นาย นาย ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยวจับหนูให้เบิ่งจักตัว สิได้บ่ มา จับยากพี่น้อง จับยาก เฮ้ย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ลาบ่ล้างกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับบ่าวมีเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่เพิ่งทางใจบ่าวมีก็ได้ เขาสั่งแล้ว แต่ว่ากะบ่มีหนูไปให้เขาดอก คันสิเอาสองตัวนี้ไปกะ คันต่ำกับ 8 ขีดอ่ะ สองตัวนี่แต่ละตัวว่ามันไปขายตัวละ 100 บ่ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เบิ่งพี่น้องผมเบิ่ง เพิ่นแล่นมา เพิ่นสิหวงลูก งามๆ เด้อพี่น้องเด้อ งามๆ เด้อพี่น้องเด้อ เป็นจังใดพี่น้องผม เป็นจังใดพี่น้องผม อ้าว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เนี่ย เป็นหนูพิการเห็นบ่ หางขาด หางขาด ขาขาด แต่ว่าหมานลูกพี่น้องผม บ่าวมีบ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ลาบ่ล้างแท้นี่ นี่ เห็นบ่ หางขาด แล้วก็ผสมกับตัวนี้ ตัวคู่มันพิการตายละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ